สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee สองแปดเก้า Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ การทำนายของอาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเราเอง ส่วนการดูดวงส่วนตัว ไลน์ ไอ ดี เหมือนชื่อช่องนะคะ แอดเข้ามาสอบถามหรือนัดได้เนาะ ถ้าพร้อมถ้าสะดวกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายความรักคุณหน่อยนะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคะคุณในเดือนนี้ เดือนนี้คุณไม่เปิดรับความรักสักเท่าไหร่เลยอะค่ะ คุณมีความสับสนนะอาจารย์ว่าหรือมีภารกิจหลายอย่างให้คุณทำอะมันมีเรื่องเร่งด่วนมากกว่าความรักอะค่ะ นะคะ มันมีแต่เรื่องที่ต้องตัดสินใจเรื่องเครียดเรื่องซีเรียสน่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของเอกสาร การทำงาน หรือรูทีนที่มันเยอะแยะมากมายและเร่งด่วน เรื่องความรักคุณ คุณไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ หรืออีกในเคสหนึ่งบางคนบางท่านเนี่ย อ่ะงานก็ไม่ค่อยเร่งด่วนหรือด่วนปกตินี่แหละ แต่ความรักอ่ะมีคนเข้ามามากหน้าหลายตา จนคุณบล็อกแทบไม่ทัน ไม่ใช่คัดเข้านะคะ คัดออก เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคนเหล่านี้สร้างความวุ่นวาย สับสน ให้กับชีวิตและจิตใจของคุณ มันทำให้คุณเครียด หมายความว่าชาวพฤหัสอาจจะไม่ค่อยอิน นะคะ ไม่ค่อยอินกับคนที่เข้ามาวุ่นวาย มาในเชิงความรักนี่แหละ แต่วุ่นวาย อาจจะเข้ามาทางสื่อโซเชียลเข้ามาเยอะจนคุณรู้สึกว่า มันปั่นป่วนเกินไป สร้างความสับสนอลหม่านนะคะ ทีนี้อาจารย์ขอดูซิว่าเดือนนี้คนดีๆเนาะเป็นใครกันนะคะ ในนี้มันต้องมีคนดีเพียงแต่ว่าพอมาพร้อมๆกันเนี่ย มันสับสนเนาะ มันทำให้คุณเครียด เป็นรักต่างวัยค่ะ เป็นรักต่างวัย เป็นคนที่เกิดวันพฤหัสบดีได้ เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนหรือเกิดวันพฤหัสเป็นรักต่างวัย เป็นรักต่างวัยคืออายุมากก็มากหลายๆปี อายุน้อยก็น้อยหลายๆปีนะคะ ทีนี้ว่าคนคนนี้น่าจะมาจากในลักษณะของ การติดต่อ ทางไกล ทางออนไลน์ได้ มีคนหลงรักคุณด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วรักจริง คนคนนี้นะคะเอ่ออาจจะเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวทะเล หรือบ้านอยู่ในหมู่เกาะ ประเทศหมู่เกาะ จังหวัดหมู่เกาะทะเลได้ มีโอกาสเป็นคนต่างประเทศ หรือเป็นคนทางไกล ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นประเทศเราก็จะเป็นอะพังงากระบี่ภูเก็ตอะไรเป็นต้น หรือ อ่าจังหวัดที่มีทะเลมีน้ำเนาะ ถ้าเป็นภาคเหนือก็จังหวัดที่มีน้ำ ตรงไหนก็ได้ค่ะที่เป็นน้ำจืดน้ำเค็ม แล้วถ้าเป็นต่างประเทศก็อ่าถูกไหมคะ มาลดีฟ อินโดนีเซีย หรือประเทศไหนที่มีทะเล นะคะ คนคนนี้ใจดีใจเย็น จะเข้ามาจีบคุณ จีบแบบไม่รีบ แต่จีบจริง รักจริง ชอบจริง แล้วให้อิสระกับคุณด้วย ให้คุณได้เข้าใจ ให้คุณได้ไม่สับสน ให้คุณได้รู้สึกเย็นใจเมื่อได้พบได้คุยนะคะ อาชีพอาจจะเกี่ยวข้องกับลักษณะการนำเข้าส่งออก การลงทุนเม็ดเงิน หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับของเหลวทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม เวชสำอาง เครื่องสำอาง หรือแม้กระทั่งว่าทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการเดินเรือทะเลน้ำการท่องเที่ยวนะคะ หรืออาหารทะเลก็ได้ หรือการเดินเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลก็ได้เช่นกันนะคะ หรืออสังหาริมทรัพย์ทุกรูปแบบ อสังหาในที่นี้ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งปลูกสร้าง บ้านเช่า อพาร์ตเมนต์ คอนโด โรงแรม โรงงาน ที่ดิน การมีสวนผลไม้เยอะๆ มีสมบัติพัสถานเยอะๆ ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูการ take action หน่อยค่ะ คุณคนนี้มีความเชื่อมั่นและมีความตั้งใจ มีคนชอบเขาเยอะค่ะ เพราะเขาเป็นคนฐานะดี คำว่าฐานะดีในที่นี้เขาไม่ได้อวดอ้างสรรพคุณ แต่คนมองออกว่าเป็นคนมั่งมี เป็นคนมีความพร้อมในเรื่องของฐานะทรัพย์สินนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกขาดก็คือในเรื่องของความรัก โอเค ทรัพย์สินมี แต่เขาอาจจะมองว่าเป็นสมบัติ เป็นของคุณพ่อคุณแม่ เป็นของตระกูล นึกออกไหมคะ เขาอาจจะคิดว่าเขาหาเอง มันไม่ได้ มันไม่ได้มั่งคั่งขนาดนั้น เขาก็มีของเขาส่วนหนึ่ง สมมุติ อ่ะ สมบัติมีสิบส่วน เก้าส่วน สิบส่วน เขาอาจจะมีห้า เขาก็ไม่ได้คิดว่าทั้งหมดเป็นของเขานะคะ แต่การมีทรัพย์สิน มันก็ยังไม่ได้เติมเต็ม เขาอยากมีความรักที่มีความสุขอย่างแท้จริง ที่ผ่านมาเขาเคยผิดหวังเสียใจเรื่องความรัก เพราะว่าคนที่เข้าหาเขามักจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ ไม่ได้รักที่ตัวเขา รักเพราะว่าเขามีอะไร ไม่ได้รักเพราะเขามีดีอะไร นึกออกไหมคะ คนคนนี้ก็เลยเซ็ง ทีนี้พอเซ็งปุ๊บเนี่ย ไอ้ความที่รู้สึกชอบคุณมีไหมมี แต่ก็ยังติดอยู่ในความรู้สึกวังวนเดิมๆว่าแบบ จะมีใครรักเขาจริงไหม ถ้าเขาไม่มีขนาดเนี้ย หรือถ้าไม่มีใครรู้ว่าเขามี แต่คนมันรู้แล้วไงคะว่าเขามีนะคะ มีชื่อเสียง มีธุรกิจ มีอะไรก็ตามนะคะ แต่ก่อนเขาอาจจะเคยรู้สึกภูมิใจว่าเออมีคนมา มาชื่นชอบเอ็นดูปลาบปลื้ม แต่พอถึงเวลาจริงๆทุกคนก็หวังผลประโยชน์นะคะ ทีนี้ตัวคุณคนนี้เองเนี่ยนะคะ ก็ยัง ยังไม่ถูกใจใครนะคะ กับคุณเนี่ยอาจารย์พูดเลยความนอยความเซ็งหรืออะไรก็ตามเนี่ย การเปิดใจเนี่ยที่จะเข้าหาคุณเนี่ยยังไม่ได้มีความกล้ามากพอ ยังสลัดความรู้สึกแย่ๆ ประสบการณ์แย่ๆยังออกไม่หมดนะคะ ก็คือ แต่อาจารย์คิดว่าเดือนกันยายนเดือนหน้านู่นแหละค่ะ ที่เขาจะรู้สึกว่าเขาควรจะ move on จากประสบการณ์เก่าๆได้แล้ว มันจมดิ่งเกินไปนะคะ ในเดือนนี้อาจจะยังมีควันหลงเซ็งๆ มีความแบบพอจะมีความรักหรือรู้สึกดีปุ๊บก็จะคิดว่าอ้าวแล้วถ้าถ้าไม่ถ้าฐานะไม่ดี ถ้าไม่มีอันนั้นอันนี้จะมีใครชอบเราไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นคำถามนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ในการ take action ในเดือนนี้ไม่ค่อยมี เพราะมัวแต่เป็นกังวลใจกับเรื่องประสบการณ์ที่ผ่านมา คือเขาไม่ได้ตัดสินคุณหรอก แต่เขาแค่เซ็งมากกว่า สำหรับตัวคุณเองคุณก็ไม่เปิดใจสักเท่าไหร่ เพราะคุณเองก็สับสน เพราะไม่รู้ใครจริงใจหรือไม่จริงใจ คนมากหน้าหลายตาเข้ามาก็ไม่รู้ว่าหวังอะไร เจตนาอะไรนึกออกไหมมันทำให้คุณเครียด ต่างฝ่ายต่างก็เครียด และรู้สึกสับสน และรู้สึกท้อเบื่อนะ ทีนี้อาจารย์ขอดูสิว่า แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย ความเกื้อกูลเกื้อหนุนเนี่ยนะคะ มันจะเป็นยังไงต่อไป ก็ยังคงเป็นตัวของตัวเองนะคะ แต่ละท่านก็จะเข้าสู่โหมดธรรมะ ปรัชญาชีวิต สัจธรรม การค้นหาความตอบความสุขที่แท้จริงคืออะไร บางคนก็ไปสวดมนต์ไหว้พระ บางคนไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนก็อยู่กับตัวเอง บางคนก็นั่งสมาธิ บางคนก็ไปปฏิบัติธรรม และสุดท้ายคุณทั้งคู่ก็มีแสงแห่งปัญญาออกมา คุณทั้งคู่เนี่ย การที่จะได้จูนมาเจอกัน หรือเปิดใจให้กันก็ต่อเมื่อต่างฝ่ายต่างไปบรรลุ ไปตื่นรู้ตามแนวทางของตัวเอง เดือนนี้ต่างคนต่างไปเรียนรู้ ไม่ได้บรรจบกันสักเท่าไหร่ เป็นตัวของตัวเองในเดือนกันยา แล้ว balance ในเดือนตุลาคม สำเร็จไหมสำเร็จ คุณทั้งคู่เป็นคนที่ถ้าจะจูนเข้าหากันได้คือศีลเสมอกัน ศีลเป็น magnet นะคะ เป็นแม่เหล็กดูดเข้ามาหากัน เพราะมีความสว่างเสมอกัน ใกล้เคียงกัน เคมีเข้ากัน ทีเนี้ยถ้าเข้าหากันได้เนี่ย ยาวเลยค่ะ ไปจนถึงแต่งงานจดทะเบียนมั่นหมายถูกต้อง เปิดตัวชัดเจน เปิดตัวยิ่งใหญ่แบบสมเกียรติสมศักดิ์ศรี หรือชวนกันไปทำบุญ ควงกันไปทำบุญ พากันไปทำบุญ พากันไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กราบไหว้ครูบาอาจารย์ที่นับถือกราบไหว้ผู้ใหญ่ ที่เคารพศรัทธาที่เป็นเหมือนครูบาอาจารย์ พร้อมเมื่อนั้นนะคะ คุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดราศีเมษได้ ราศีพฤษภได้ ราศีกุมได้ และราศีตุลได้ เป็นไพ่ใหญ่หมดเลย ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายต้องไปตื่นรู้ ต้องเอาความทุกข์กิเลส ความเศร้าหมองออกไปก่อน แล้วมาบรรจบมาเจอกัน balance ได้จริงคือตุลานั่นแหละ ไม่ได้ช้าเกินไปหรอกค่ะ ทุกอย่างมันมีเหตุและผลนะคะ แต่อาจารย์ดูแล้ว ยิ่งถ้าคุณทั้งคู่ move on จากกิเลสความทุกข์ความเศร้าหมองในอดีตได้หรือความเซ็งความนอยได้เมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะคะเพราะฉะนั้นการเกื้อกูลเป็นในเรื่องของจิตวิญญาณของเกียรติยศศักดิ์ศรีการให้เกียรติในเรื่องของบุญกุศลในเรื่องของความกระจ่างแจ้งทางปัญญาการใช้ชีวิตและความเป็นธรรม คุณทั้งคู่เกื้อกูลกันไม่ใช่เขาเกื้อกูลคุณอย่างเดียว ทั้งคู่ส่งเสริมกันให้เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีให้สมเกียรติสมศักดิ์ศรี นะคะซึ่งกันและกันทีนี้อาจารย์ขอดูข้อพึงระวังในเดือนนี้หน่อยคุณเองก็สับสนเขาเองก็เบื่อหน่ายนะคะ ให้บอกว่าให้ระวังในเรื่องของความเป็นตัวของตัวเองการยึดมั่นถือมั่นที่มีคำตอบในใจอะไรบางอย่างที่ไม่ flexible ที่ฝังลึก การยึดถือในสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ดีการยึดถือในหลักการ มากกว่าตัวบุคคลเป็นสิ่งที่ควรทำระวังความสับสนจากตัวปลอม ผู้เทียบผู้เทียมที่เข้ามาวุ่นวายอาจารย์ว่าของคุณนะมีคนเข้ามาเยอะแยะส่วนของเขาก็มีในเรื่องของความรู้สึกที่เบื่อหน่าย ทีนี้ข้อพึงระวังก็คือว่าคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่ในเรื่องของคู่บุญ แต่ทีเนี้ยด้วยประสบการณ์ชีวิต ที่เจอแต่เรื่อง ไม่ตอบโจทย์ มันเลยจะทำให้คุณอยากโสด ทั้งคู่ เบื่อหน่ายความรักอยู่คนเดียวดีกว่าโสด พอทำท่าจะเปิดใจก็มีคนที่ไม่ใช่เข้ามาวุ่นวาย มารเข้ามาผจญ มันเลยรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะก็เลยอยากจะอยู่ เงียบๆคนเดียวดีกว่า ข้อพึงระวังเป็นเช่นนั้น ข้อพึงระวังไม่ได้แย่ข้อพึงระวังเป็นเรื่องที่ดี อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนเลือกโสดก็ไม่ผิดถ้าคุณแฮปปี้มีความสุข ถูกไหมคะในเมื่อคุณดูแลตัวเองดีคุณอยู่คนเดียวได้ถ้าคุณยังไม่พร้อมก็ปล่อยไปก่อนนะคะหรือ จะเป็นไปได้ว่า บุคคลที่สามที่เข้ามาวุ่นวายมันทำให้คุณสับสนแล้วมองทุกอย่างบิดเบี้ยวไปก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะคุณคุณมีโอกาสเป็นคนที่เกิดราศีกันย์ได้เกิดเดือนกันยาตุลาได้ ทีนี้อาจารย์ขอดูว่าในท้ายที่สุดตลอดหนึ่งเดือนนี้ความคืบหน้าในความสัมพันธ์ที่เขามีต่อคุณเท่าที่จะเป็นไปได้ในการพูดคุยคบหาพบเจอนะคะแม้มันจะเบื่อเซ็งอยู่บ้างเพราะว่าประสบการณ์เก่าไม่ดีมันจะเป็นยังไง ท้ายที่สุดคนคนนี้ก็มีใจให้กับคุณเขาหลงรักคุณยังไงก็จีบค่ะอาจจะจีบช้าๆเนิบๆจีบแบบคนมีศีลมีธรรมชวนไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือชวนไปท่องเที่ยวธรรมชาติไปท่องเที่ยวไหว้พระทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดปีมะเมียได้ ในขณะเดียวกันตัวเขาเองนะคะรอบตัวก็วุ่นวายไปเรื่องของภารกิจและบริวาร ก็อาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกับคุณ ห้าสิบห้าสิบ ไปก่อน แต่เขาจะรู้ว่า เขารู้สึกดีกับคุณและมีใจให้กับคุณ รู้สึกพิเศษกับคุณเอาอย่างนี้ละกัน ใจข้างในเปิด ส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งมันต้องรอ คลีนในเรื่องของประสบการณ์เบื่อเบื่อเซ็งๆ ท้ายที่สุดคนคนนี้จะเริ่มเปิดใจ แล้วชักชวน เข้ามาในชีวิตคุณชวนคุณไปทำบุญ หรือร่วมทำบุญกับคุณ ก็ได้ หรือมาช่วยเหลือคุณอะไรบางอย่าง support หรือหลายอย่างก็ได้ ในท้ายที่สุดคนคนนี้จะเข้าหาคุณ อาจจะมีอุปสรรคบททดสอบในเรื่องของประสบการณ์ความคิด ในอดีต หรือแม้กระทั่งบุคคลรอบข้างที่ว้าวุ่นเหลือเกิน แต่ท้ายที่สุดคนคนนี้จะฟังเสียงหัวใจตัวเอง แล้วก็เริ่มที่จะหยอดหรือมาพูดคุย การหยอดของเขามันไม่ได้โรแมนติกหรือว่าอะไรหรอก ถ้าสังเกตที่ดีอาจจะชวนไปทำบุญ ห่วงใย หรืออะไรที่มันเป็นในเรื่องของการ support อาจจะเรื่องถ้ามากมากขึ้นมาหน่อยก็อาจจะช่วยเหลือในเรื่องของการลงทุนเม็ดเงินอะไรเป็นต้น นะคะ แต่ดูแล้วคนคนนี้มีใจแน่นอน อ่ะทีนี้มาดูคุณดีกว่าในขณะที่คุณโอละเวงอยู่นะคะ คนเข้ามาหาคุณก็มีทั้งต่างชาติ หลายชาติ หลายแบบอ่ะ มีหลายอย่างเข้ามาในชีวิตคุณนะเดือนนี้นะคะ จนคุณเองรู้สึก อยากปิดกั้นนะคะ เดี๋ยวคุณจะเคลียร์ทุกอย่างได้ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองโฟกัสที่งาน นะคะ โฟกัสที่งานก่อน ถ้างานสำเร็จเรื่องของความรักไม่ได้เป็นประเด็นยุ่งยากสักเท่าไหร่ เดี๋ยวคุณจะ move on ได้ เดี๋ยวคุณจะเป็นอิสระเหนือเหนือปัญหาตรงนี้ได้ เดี๋ยวคุณจะมองทุกอย่างออก นะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีบางบางคนบางท่านก็เกิดปีมะเมีย เกิดปีจอนะคะ อ่า เกิดเป็นชาวราศีเมษได้ด้วยตัวคุณเองหรือเกิดเดือนเมษานะคะ ไพ่บอกว่าอยากให้คุณ move on และเป็นอิสระจากเรื่องราวเก่าๆ คนเก่าๆ สิ่งเก่าๆ ที่มาทวงมายึด ครองความรู้สึกหรือความสุขของคุณ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นคนทางไกลต่างประเทศหรือเป็นคน ต่างวัย หรือเป็นคนที่มีอำนาจเหนือคุณ ไม่มีใครเป็นเจ้าชีวิตของคุณนอกจากตัวคุณเองค่ะ หรือญาติผู้ใหญ่ก็ได้ที่เข้ามา ควบคุมครอบงำชี้นำแนวทางว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ชีวิตที่ดีคู่ที่ดีต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือต้องทำอันนั้นอันนี้ อาจารย์อยากให้คุณน่ะนะคะ เอ่อเป็นตัวของตัวเองค่ะ ชีวิตคุณคุณเลือกได้ค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องอดทนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากเปิดใจ อยากคบหาแล้วใจมันพร้อมมันได้ อยากลองดู มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่แนะนำให้คุณเป็นตัวของตัวเองค่ะ อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ให้ผ่านไป นะคะ หรือบางคนบางท่านนะคะซีเรียสเรื่องงานเนาะ สนใจเรื่องงานก็ทำงานให้สำเร็จก่อน แล้วค่อยเปิดใจก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้ดูซิคุณจะเป็นยังไงกับคนคนนี้ในเมื่อคนคนนี้มีใจให้กับคุณแน่นอนละ คุณเองก็ยังสับสนอยู่ <laughs> คุณยังต้องไปแก้ปัญหาเรื่อง เรื่องบริวารเรื่องงานเรื่องสิ่งรอบข้างอยู่ แต่และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ประกอบกับ ในชีวิตของคุณมันอะไรเยอะแยะเนี่ยมันเข้ามาเยอะแยะไปหมด จนคุณรู้สึกว่าจะจัดระเบียบความคิดยังไง แต่ในท้ายที่สุดในเดือนนี้ค่ะ คุณจะ manage มันได้ คุณจะมองสถานการณ์ออก อาจจะเป็นกลางเดือน ไปแล้วนะคะ พอคุณนิ่งปุ๊บเนี่ยนะคะ คุณจะมองออกหมดเลยว่าใครใช่ไม่ใช่ อะไรคือปัญหาอะไรคือปัญญา และมันจะมีหนึ่งเดียวที่ stand out ขึ้นมา คุณผ่านบททดสอบเดือนนี้แน่นอน คุณจะเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณจะสามารถเปิดใจ คำว่าเปิดใจในที่นี้อาจจะแชทคุยก่อน ตอบ เขาทักมาคุณก็ตอบ หรือยังไม่พร้อมไปออกเดทไปทำบุญ คุณก็จะยังขอคุยก่อน ประวิงเวลาก่อน แต่คุณจะนิ่งขึ้น อาจารย์มองอาจจะเป็นกลางเดือนน่ะนะคะ เป็นต้นไปต้นเดือนน่ะ สัปดาห์แรกๆคุณอาจจะวุ่นวือวุ่นวายนะ แต่ท้ายที่สุดนะคะ ทุกอย่างจะค่อยๆเข้าที่เข้าทางและลงตัว นี้เรามาดูไพ่ Oracle จากเบื้องบนอยากจะบอกอะไรคุณกับเดือนนี้ ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีจิตในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมสูงความกตัญญูความถูกต้องความดีงาม คุณจะยึดถือความดีความถูกต้องเป็นหลักเป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นทำอะไรอ่ะ คุณก็จะทำทำให้มันถูกต้องก่อน ทำภารกิจในสิ่งที่รับผิดชอบอ่ะ เพื่อส่วนรวมอะไรก็ตามเนี่ย ให้มันดีก่อน แต่ไพ่กำลังจะบอกคุณว่าการทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ควรทำ แต่คุณจะต้องไม่เสียโอกาส มันไม่ใช่ได้อย่างเสียอย่างค่ะ มันวินวินและได้ทุกอย่างได้ ถ้าเราบริหารจัดการให้ดี คุณกตัญญูหรือตอบแทน บางสิ่งบางอย่างบางคน จนคุณสูญเสียความเป็นตัวเอง จนคุณสูญเสียโอกาสหรือเปล่า ตอบตัวเองให้ได้ การกตัญญูกตเวที หรือการทำความดี หรือการรับผิดชอบอะไรก็ตาม รับผิดชอบนะคะ ไม่ใช่แบก มันต้องเหมาะสมและพอดี และไม่มีใครต้องเสียโอกาสหรือเสียอะไร ไม่ใช่เสียสละจนเกินไป หรือเสียสละจนเกินจำเป็นนะคะ ให้มองดูว่าทั้งชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย คุณเสียสละอะไรมากเกินไปหรือเปล่า จนลืมนึกถึงความสุขที่แท้จริงของตัวเอง พักบ้างค่ะ การพักในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายความว่ารีบกระโจนหาความรัก เพื่อไปพักตรงนั้น พักการแบกการถือปล่อยวาง สร้างอาณาจักรของตัวเอง ที่อยู่แล้วสบายใจไม่ต้องให้ใครมาวุ่นวายหรือมาควบคุมมาก คุณเป็นเจ้านายของตัวเอง คุณมีภาวะเป็นผู้นำ จงนำทางตัวเอง อย่าให้ใครมาชี้นำ คุณแข็งแกร่ง คุณทำได้ คุณเลือกได้ และคุณก็สำเร็จได้เช่นกัน และความสำเร็จนั้นมันต้องมีความสุขด้วย ถึงจะเรียกว่าสำเร็จอย่างแท้จริง ไพ่อยากจะบอกคุณว่า ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเสียสละอะไร อะไรก็ตามเนี่ยนะคะ มันก็เต็มกำลังแล้ว แต่จะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองในด้านดี หรืออย่าสูญเสียความสุขที่มันเป็นของคุณมาตั้งแต่แรกนะ จงให้โอกาสตัวเองอย่างน้อยถ้ายังไม่พร้อมจะมีความรัก ก็พักกายพักใจพักจิตวิญญาณชาร์จพลัง ให้เรากลับมาเป็นคนที่สดชื่นและไม่ต้องแบก หรือต้องอึดอัดอีกต่อไปนะคะ มีโอกาสสมหวังในความรักนะ คุณจะเจอคนที่รักคุณ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับจูนแค่นั้นเองนะคะ อยู่ที่ว่าคุณสะดวกไหมนะคะ แต่คนคนนี้มีใจให้คุณแน่นอน เขามีใจให้คุณก่อน แล้วตั้งใจที่จะมารักด้วยนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณกับเขาก็จะมีเลขสี่ เลขสี่ เลขหก เลขสิบห้า และเลขสิบสองนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่เป็นราศีสิงห์หรือเกิดวันอาทิตย์ได้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ เป็นกำลังใจให้ถ้าฟังแล้วชอบใช้เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาขอบคุณหลายๆท่านนะคะ บริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่างทุกมูลค่าทุกท่าน มีคุณค่าต่อพลังใจอาจารย์ได้ทำคลิปให้ดูให้ชม หรือจะสนับสนุนอาจารย์ก็ปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks นั่นแหละค่ะนะคะก็จะขอบคุณมากๆ ก็ขอให้ทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววัน หากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงานเอียนชอบอันใด ก็ขอบังเกิดความสุขสำเร็จเป็นอัศจรรย์ใจตั้งแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป ขอให้มีความสุขสมหวังร่ำรวยรักปังกันทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ